มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาอัปเดตอาการให้ป้าดุงฟังเนาะ ย้านว่าป้าดุงเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ถ่ายคลิปตั้งแต่อันแม่ตู้มาผูกแขนเอิ้นขวัญก็บ่ได้ถ่ายคลิปอัปเดตลงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้ไปไสเลย อยู่แต่เฮือนเลยพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้เลยเนาะ แต่ขนาดอยากไปอันนี่หั้นนิดหน่อย เข้าห้องน้ำห้องในก็ยังยากเลยพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้เลย ก็ต้องถ่าให้ดีให้เซาก่อนพี่น้อง กับหมอเพิ่นก็บ่อยากให้ย่างดู๋ปานใด ย้านมันอักเสบแล้วมันสิเป็นหนองทางในนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ได้อยู่ให้มันดีมันเซาก่อนเฮาจั่งไปซี้นะพี่น้อง หน้าบวมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ สบายดี FC สบายดีป้าดุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ได้ไปทางใดเด้อป้าดุงเอ้ย เบิ่ง หน้าบวมเบิด กินยา ปกติก็เป็นคนอ้วนอยู่แล้วเนาะ เวลาเฮากินยาเข้าไปมันแฮ่งหน้าบวมบัด หน้าบวมเบิดเลย มื้อนี้ก็มาอัปเดตอาการเนาะพี่น้อง หลังจากรถล้มเนาะ มื้อวานนี้ก็พ่อตู้ ตอนเช้าวานนี้พ่อตู้ก็ได้ไปเอิ้นขวัญเนาะ ไปเอิ้นขวัญหม่องเฮารถล้มหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเอิ้นขวัญมาผูกแขนให้ <laughs> ได้ไล่สร้อยทองมาสามเส้นสี่เส้น <laughs> รถล้มบาดหนึ่งพอดีได้สร้อยทองมาสี่เส้นเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ผูกแขนเอิ้นขวัญเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้เนาะ ผูกแขนเอิ้นขวัญ บ่ให้ขวัญอ่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบ่ให้ขวัญอ่อน รถล้ม รถล้มเจ็บเนาะ เจ็บปวด บ่ให้ขวัญอ่อนย้อนย่อ เพิ่นว่า เพิ่นก็ไปเอิ้นมาผูกให้อยู่นำเนื้อนำโตพี่น้องเอ้ย ตามความเชื่อเนาะ ความเชื่อโบราณโบราณเพิ่นพาว่าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอิ้นขวัญเฮามา บ่ให้ขวัญเฮาเหี่ยเฮาหาย บ่ให้ขวัญเฮาไขว่เขเนาะ <laughs> ให้มาอยู่นำเจ้านำจอมคือเก่า เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี้ก็ไปหาหมอแล้วเนาะพี่น้อง FC บางท่านก็อาจจะเห็นเนาะ อยู่ในคลิปบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าในช่องของแม่น้องอานนท์น่ะบ่ได้ถ่ายวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหาหมอ บ่าวแสนมากะพาไปหาหมอไปตรวจเบิ่ง ย้านว่าเอ็นขาดหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตื่นเช้ามาแล้วแม่น้องอานนท์ย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยคิดย้านบัดนี้เนาะ เลยคิดย้านว่าเอ็นขาดบ่หั้นนะพี่น้องเอ้ย กับมันพับขาบ่ได้เนาะ มันพับขาบ่ได้ บ่าวขออนุญาตนำ มันสิพับอันขาบ่ได้ มันสิยืนเกเรเลย อันเวลาเฮาอันสิเข้าห้องน้ำห้องในนี่ก็นั่งบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยคิดย้านหลายอย่างหลายแนว ย้านว่าเอ็นขาดเอ็นหยังบ่นะพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้บ่าวแสนก็ได้พากลับลงมาแต่พะลานเนาะ กลับลงมาแต่บ้านลุงโจยพี่น้องเอ้ย พาแม่น้องอานนท์ไปหาหมอ แล้วบัดนี้พอลาวฮู้ว่าอาการก็ดีขึ้นแล้ว ลาวก็ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> พาไปเคลียร์เวียกเนาะ พอดีว่าช่างเพิ่นก็โทรมา เพิ่นก็โทรมานะพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ลาวก็เลยขึ้นไปอีกคือเก่าเนาะ มื้อวานนี้ไปหาหมอ เพิ่นก็ว่ามันก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีอยู่ที่เอ็นบ่ได้ขาดเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาล้มแล้วเฮาเอาหัวเข่าฮับแฮงเฮานะพี่น้อง แล้วก็รถมาทับอีกเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้บวมพี่น้องเอ้ย บวมแล้วก็มีน้ำขังอยู่ในหัวเข่าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเว้าปริมาณน้ำนะว่า 21 มิลนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ 21 มิลนี่แหละ แม่น้องอานนท์ก็บ่ฮู้ว่า 21 มิลนี่มันน้อยมันหลายส่ำใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าถ้าว่า 21 มิลนี่ก็หลายอยู่เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าถ้ากินยาหมอแล้วนะมันยังเจ็บอยู่คือเก่า แล้วก็ยังปวดอยู่นะพี่น้องเอ้ย ยังย่างบ่คล่องอยู่นะ ให้ไปหาเพิ่น แล้วก็เจาะน้ำออกอีกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ และเพิ่นว่าถ้าว่าบางคนบางเคสเนาะ ที่ว่าเพิ่นเคยรักษามาก่อนกะกินยาเพิ่นนะ บางเคสก็เซาเลยหายเลยพี่น้อง ก็บ่ได้เกิดเป็นหนองเนาะ เฮาก็ภาวนาบ่ให้มันเป็นหนองหั้นแหละพี่น้อง บ่อยากไปเจาะไปหยังเนาะ ย้านนะพี่น้อง ย้านมันเซยเนาะ โดยก็มีแต่ว่าหมอเพิ่นว่าให้กินยาตามหมอเพิ่นบอก แล้วก็กินยาตามหมอเพิ่นบอกแล้วพังติดตามเบิ่งอาการเนาะว่าเฮามีความรู้สึกดีขึ้นบ่ แล้วก็ถ้าว่าเฮาย่างบ่ได้จั่งใดก็จั่งไปหาเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นบอกเนาะ มีแต่ว่าภาวนาบ่ให้เป็นหยังหลายนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังบวมอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าย่างได้กว่ามื้อตื่นมามื้อแรกนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ คือล้มตอนแลง ตอน 5 โมงแลงเนาะ ก็ถือว่ายังบ่ได้เจ็บแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นก็คิดว่าบ่ได้เป็นหยังแฮงหรอกเนาะ ก็คิดว่าล้มบ่ได้เป็นหยังแฮงพี่น้องเอ้ย บัดพอ บัดพอตื่นเช้ามาเนาะ ป๊าด สิลุกแต่บ่อนนอนก็ลุกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องได้เอายาเขียวมาทาจักหน่อย แล้วจั่งค่อยคลานออกมา แล้วก็ย่างบ่ได้เลยพี่น้อง แม่ตู้ พ่อตู้จนได้อุ้มเอามานั่งสักพักหนึ่งแล้วจั่งได้ค่อยย่างมาห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ป๊าด ค่อย บ่แล้วก็ย่างข้างเดียวเลยนะ มื้อวานตอนเช้ามื้อวานนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยบัดพอกินยาหมอไปแล้ว ไปหาหมอกินยาหมอไปแล้ว แล้วก็เริ่มดีขึ้นแน่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ดีขึ้นเรื่อยๆ อยู่เนาะ ไป โมอานนท์น้อย <laughs> มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดพี่น้องเอ้ย หมู่เพื่อนกันเพิ่นพากัน หมู่คู่พากันไปอันงานดองงานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ โตแล้วมานั่งเฝ้าหัวเข่าอยู่พี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้ มื้อนี้ก็มีดองได้ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีดอง มีดองเป็นเฮือนผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นก็มาฮอดมาถึงอยู่ ก็มีแต่ทางแม่ตู้กับพ่อตู้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ถือหัวเข่าแม่
แม่เอ้ย ทิพย์เด้
ไอ้ที่เมื่อได้กินนี่เมื่อไหร่ เอา สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง เฮ็ดอะไรการบ้าน มีการบ้านบ่ บ่ได้ไปไสเลยคนน้อย มื้อนี้วันหยุดก็บ่ได้พาคนน้อยไปไสเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 เบิ่งต้องมา เฮ็ดได้แม่บอก สบายดี เอ้า โอ้ย มันบ่งาม บ่เป็นตาแพงเลย
สบายดีป้า
บ่ มันบ่เห็น พี่มาอยู่ข้างหน้าพี่ มื้อนี้กล้องหน้า มื้อนี้
สบายดีป้าลุง
ป้าลุงบ่เห็นมือเลย เอาใหม่ เป็นตาแพง
สบายดีป้าลุง
โดย ป้าลุง มื้อนี้วันหยัง บอกป้าลุงอยู่ลูก วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
มื้ออื่นวันหยัง
วันจันทร์
เอ้า เบิ่งใกล้เท่ามึงเนี่ย ป้าลุงเห็นแขวเหียนบ่
จะอื่นวันจันทร์
มื้ออื่นวันจันทร์ วันจันทร์ได้วันหยัง
วันพุธ บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
เฮ็ดตลกบ่จ๊ะ วันจันทร์นะ วันจันทร์นะวันหยัง วันต่อมา ไป วันหยัง
วันพุธ
วันจันทร์น่ะ วันจันทร์น่ะแม่นบ่ วันพุธ คิดเบิ่งดีๆ อยู่
วันคาน
เด้อ วันจันทร์น่ะก็วันคาน โดย วันพุธในวันหยังบัด
วันพฤหัส
เออ
วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ วันเสาร์
เออ ได้ฮอดอาทิตย์หนึ่งอีกเทื่อติ ได้หยุดอีกติ โอ้ยเนาะ มื้ออื่นก็บ่ได้ไปโรงเรียนอีกเด้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็หยุดชดเชยเลยเนาะ มื้ออื่นก็หยุดอันชดเชยวันแม่ญิงพี่น้องเอ้ยเนาะ วันแม่ญิงตั้งแต่มื้อวานนี้พี่น้อง มื้อวันเสาร์เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็หยุดชดเชยเลย เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันหยุดอยู่แล้วหั้นนะ เพิ่นว่า ก็เลยมื้ออื่นก็ได้หยุดชดเชยเนาะ ก็เลยบ่ได้ไป มื้อวันคานจั่งสิได้ไปโรงเรียนต่อพี่น้องเอ้ย โดยเพิ่นก็ได้หยุด 3 มื้อยาวเลย ยังเว้าอยู่ เว้าหยอกแม่ตู้อยู่ว่า ปกติวันแม่นี่เนาะ ลูกเฮ็ดให้แม่ว่ะ บัดนี้เถิดมีแต่แม่เฮ็ดให้ลูกว่ะ โซมลูกเข้าห้องน้ำ <laughs> กับเอาต้นอันดอกดาวเฮืองพี่น้อง เอามา ขอมานำแม่อุสา ขอมาประมาณอันสี่ห้าเบี้ยนี่แหละ ก็มาให้ ก็ให้แม่ตู้ปลูกให้ <laughs> ปกติก็มาลูกเฮ็ดให้แม่เนาะว่ะ บัดนี้แม่เฮ็ดให้ลูกเนาะว่ะ ลาวก็หัวแหละเนาะ เชื่อไผเชื่อมันเด้อลาว <laughs> แม่ตู้ว่า เชื่อไผเชื่อมันเด้อลาวว่า เชื่อข่อยว่า ลาวเบิ่งนะข่อยหั่นลาวว่า <laughs> โดย มื้อนี้ก็หมู่คู่เพิ่นพากันไปงานดองพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มีดองมีบุญ แต่ว่าก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ฮอดก็ถึงอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ไปทางใดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ็บ พากันเฝ้าขากัน มีแต่ตู้อ้วนกับแม่ตู้มื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ไปซอยดองแล้วก็มาเนาะ บ่ได้ไปทางใดเลย ไปแม่น้องอานนท์ก็เพิ่นก็สิหาสองแบบนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คือกลุ่มผู้เฒ่าเพิ่นก็หาในกลุ่มของผู้เฒ่าเพิ่นเนาะ คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่เพิ่นก็สิหาในแบบอันหมู่คู่แบบรุ่นเดียวกันกับเฮาซี้นะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาหาแบบซี้เนาะ มาเล่าหั้นนะ มาเล่ามาหาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาไปผูกแขนหั้นนะ เฮาบ่ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นคือสิฮู้ข่าวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาไปบ่ได้เนาะ เพิ่นคือสิบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย คิดเอาเองนะ เฮาไปบ่ได้เนาะ <laughs> บ่เป็นหยังดอกเนาะ เดี๋ยวแม่น้องอานนท์จะให้เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้ก็แห้งขึ้นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แห้งขึ้นหลายเติบแล้วเนาะ เบิ่ง แม่น้องอานนท์จะให้เบิ่งแผล ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย แห้งขึ้นแน่แล้วเนาะมื้อนี้ แต่ว่าอยู่นี่นะแค่เจ็บแผลซื่อๆได้พี่น้อง อยู่ข้อแข้งนี่เนาะ แค่เจ็บแผลซื่อ หม่องหมากกะบ้านี่ แต่พี่น้องเอ้ย หม่องนี้มันเจ็บแฮงอีหลี คือหัวเข่านะ เน่าเบิดนี่ เพิ่นว่าน้ำนะมันขังอยู่ในนี่เด้อพี่น้อง มันขังอยู่ข้างนี่เพิ่นนะ หมอเพิ่นบอกนะ เพราะว่าข้างนี่นะมันก็เจ็บอยู่ แต่ว่าน้ำมันบ่ได้ขังเลยเนาะ เพิ่นว่าน้ำนะมันขังอยู่ข้างนี้ เพิ่นว่านะพี่น้องเอ้ย หมอเพิ่นบอกว่าน้ำขังอยู่ข้างนี้ เพิ่นว่าเอายามากินเนี่ย บางคนก็เซาอยู่ เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นบอกว่าบางคนก็เซา เพิ่นว่า แต่ว่าแผลมันนี่ก็แค่เจ็บตรงที่ว่ามันถลอก แต่ว่าเวลาเฮาลุกเฮานั่งเนี่ยมันสิตึงซื่อๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้เจ็บแฮงปานใดแผลมันนี่เนาะ แผลเพิ่นนี่พี่น้อง เพิ่นก็แห้งแล้วนะ สมเพิ่นเว้าว่าแผลภายนอกนี่บ่เจ็บแฮงปานใดพี่น้องเอ้ย แต่โตมันเจ็บนะคือโตในพุ้นนะพี่น้อง โตมันบวม โตมันกระแทกอยู่ในพุ้น เพราะว่าตอนแม่น้องอานนท์ล้มลงไปนะ หัวเข่านี่รับน้ำหนักที่สุดพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำนะมันสิบวมอยู่ข้างนี้เพิ่นว่านะพี่น้อง น้ำมันบวม น้ำมันนะค้างอยู่ข้างนี้ หมอเพิ่นว่าถ้าเฮากินยาแล้ว บางเคสก็หายไปเลยเพิ่นว่าเนาะ เซาไปเลยพี่น้อง เซาไปหายไปพร้อมกันกับอันอาการเฮาเลยเนาะ โดยก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเลย มื้อนี้บ่าวแสนก็ขึ้นไปบ้านลุงโจยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปดำเนินการเรื่องเฮ็ดเฮือนลุงโจยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ดีมกดีใจนำลุงโจยกับน้องสายฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขออนุญาตเอิ้นเพิ่นว่าน้องพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถามบ่าวแสนว่าอายุน้องสายฝนเท่าใดว่าซั่น คือเอิ้นชื่อเพิ่น คือเอิ้นเพิ่นว่าน้องหั้นนะ เพิ่นว่าอายุลาวนั้นยังบ่ทันได้ฮอด 30 พี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณ 24 บ่คือ 25 ประมาณนั้นว่าซั่นเนาะ ก็เลยว่าขออนุญาตฮ้องว่าน้องก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย ฮ้องตามบ่าวแสนเลยเนาะ โดยก็ยินดีนำลุงโจยกับอันทางน้องสายฝนพี่น้องเอ้ย สิได้เฮือนใหม่แล้วเนาะ โดยก็สิได้อยู่ปลอดภัยขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งคลิปล่าสุดมันแฮงเป็นตาย้านเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันทางน้องสายฝนว่าไปอีหยังก็ไปหากินบ่ ไปหากินกลับมาโดดส้งเหี่ยว่าซั่นพี่น้อง อ้าว ว่าเนาะ บ้านก็เป็นตาย้านแท้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ขนาดส้งยังลักหั้นนะ ก็สิว่า ถ้าคือว่าเป็นมีของมีค่าอยู่นำเฮือนนะเนาะ อยู่นำเฮือนนะ เฮือนแบบว่า คือช่องสิลักง่ายแท้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยว่า ถ้าว่าลาวไล่เฮือนดินก็คือสิดีนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสิดีใจนำ เพราะว่ามันสิได้ปลอดภัยขึ้นกว่าเก่าเนาะ โดยมันก็สิ คือว่าได้พี่น้อง เฮือนดินมันก็สิลักยากกว่าเฮือนไม้ เฮือนฝาไม้เหี้ยเฮาเนาะ มันก็สิง่ายกว่ากันเนาะพี่น้องเอ้ย ฝาไม้เหี้ยเฮาเอามีดแหกเอาก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ได้ของมีค่าไปได้เนาะ แต่ว่าอันเฮือนดินเฮานี่ ห่วย เอามีดแหกนี่บ่ได้เด้พี่น้อง มันต้องใช้มายังมายาเด้เนาะ เพื่อสิได้อุปกรณ์ มันก็สิ เพื่อสิได้ลักไล่ก็อยู่ เฮาก็สิบ่กลับมาก่อน บ่เห็นก่อนบ่เนาะพี่น้อง มันก็ไคอยู่ได้เนาะ ป้องกันได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เว้าเรื่องขี้ลักเนาะ เว้าเรื่องขี้ลักนี่อยู่ไสก็มีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันมันก็เป็นตาย้านตรงที่ว่า คือสิลักง่ายแท้หั้นนะ ตากส้งไว้อยู่ฮั้วก็อันมาลักเอาหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เก่าก็อยู่บ้านเฮาก็ มันก็บ่เคยมีหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตากเสื้อตากผ้าตากแพรอยู่ก็มีคนมาลักเสื้อลักแพรซี้นะ เสื้อผ้าซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่มีหั้นนะ ถึงแม่นอยู่ว่าขโมยมีทุกที่ แต่ว่าก็ยังบ่มีถึงขั้นว่าต้องมาขโมยส้งขโมยเสื้อกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นแล้วก็โอ้ย ซ่านเนาะว่าเนาะ ผู้อยากได้ก็อยากได้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่นไปซะซั้นเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าน้องสายฝนลาวก็เว้าสองทางนะ ลาวก็ว่า บ่ฮู้ว่าเป็นคนลักบ่ หรือว่างัวควายกินบ่เนาะ อันนี้ก็มีอาจจะเป็นไปได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องอานนท์เคยเห็นงัวเนาะ งัวนาใกล้กันนะ เพิ่นมันกินส้งกินเสื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ขออนุญาตนะ มันเคยกินกางเกงในแม่ตู้แล้วพี่น้อง <laughs> ก็สิว่านี่เนาะ ก็มีสิทธิ์อยู่ ตัวนี้ก็มีสิทธิ์ แบบว่ามันสิหย่ำ หย่ำ หย่ำแล้วกินแล้วก็มันกลืนลงบ่ได้ มันก็คายถิ่มจังซี่นะพี่น้อง แต่ว่ามันเสื้อผ้าเฮามันก็ขาดไปแล้วจังซี่นะเนาะ มันก็เคยหย่ำเสื้อแม่น้องอานนท์อยู่พี่น้อง เสื้อแขนยาวแม่น้องอานนท์ตากแม่นา มันก็เคยหย่ำอยู่ อันนี้ก็มีสิทธิ์คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ นางน้องสายฝนมันก็เว้าสองแบบ ก็ติดตามคลิปบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มันอยู่ไกลก็ได้บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไกลเติบเนาะ สมมุติว่าได้ไปก็ต้องได้นอนค้างคืน ถ้าบ่นอนค้างคืนก็ได้กลับมาก็เลิกเติบนะ เพิ่นสิมาฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปเยี่ยมลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้แต่ติดตามเบิ่งในคลิปคือกันพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาอัปเดตอาการให้ป้าดุงฟังเนาะ ย้านว่าป้าดุงเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ถ่ายคลิป ตั้งแต่อันแม่ตู้มาผูกแขนเอิ้นขวัญก็บ่ได้ถ่ายคลิปอัปเดตลงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้ไปไสเลย อยู่แต่เฮือนเลยพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้เลยเนาะ แต่ขนาดอยากไปอันนี้หั้นนิดหน่อย เข้าห้องน้ำห้องในก็ยังยากเลยพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้เลย ก็ต้องถ่าให้ดีให้เซาก่อนพี่น้อง กับหมอเพิ่นก็บ่อยากให้ย่างดู๋ปานใด ย้านมันอักเสบแล้วมันสิเป็นหนองทางในนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ได้อยู่ให้มันดีมันเซาก่อนเฮาจั่งไปซี้นะพี่น้องเอ้ย หนักๆก็อยู่หัวเข่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หม่องอื่นก็มีแต่ว่าปวดไปซื่อ คือกล้ามก็ปวดซื่อๆ มันบ่ได้เป็นหยัง เฮาปวดกล้ามเนื้อแบบว่าเฮาคลึงหั้นนะ เฮาล้มแล้วเฮาคลึง แต่ว่าหัวเข่านี่มันรับน้ำหนักแล้วก็รถมาทับอีกหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ย้านว่ามันเป็นหนองหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยก็ยังย้าน มีแต่ภาวนากินยาให้ดีให้เซาไปเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ย้านว่าป้าลุงเป็นห่วงเนาะพี่น้องเอ้ย ออกมาแจ้งข่าวเนาะ โดยมาแจ้งอาการ อัปเดตอาการเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ดีขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ค่อยย่างไปเองได้แล้วเนาะ บ่มีผู้ประคองก็ไปเองได้แล้ว แต่ว่าก็ยัง <laughs> เจ็บอยู่ ยังบ่เซาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิค่อยดีขึ้นไปเรื่อยๆ นะ ตามเบิ่งคือสิ มื้อวานนี้ก็ส่ำหนึ่ง มื้อนี้ก็ส่ำหนึ่งเนาะ โดยก็มีแต่ว่าคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเด้อป้าดุงเอ้ยเนาะ มาอัปเดตอาการให้ป้าดุงเบิ่งเนาะ โดยขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกให้ดีให้เซาไวๆ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ โดยก็ขอให้ทุกๆ ท่านเนาะ ที่คอมเมนต์เข้ามาก็ให้อยู่ดีมีแฮงคือกันเนาะ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเนาะ พบพ้อแต่สิ่งดีๆ เด้อเนาะ โดยสาธุ ขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสู่ผู้สู่คน โดยมื้อนี้แม่น้องนนท์ก็ร่ำลาไปเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ โดยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันใหม่